สวัสดีครับทุกคน วันนี้ผมจะมา ดูอัปเดตใหม่ ใน ร้าน ร้านอีสเตอร์เอกนะครับ ของเบซี่ จะมาดูกัน ขอเปลี่ยนตัวละครแป๊บนึงนะ ผมไปดูชาวต่างชาติคนหนึ่งเขา เขาไอ้นี่เขามาดูที่ร้านค้าของเบซี่นะครับ เพราะว่ามันอัปเดต จะเป็น skin ของ คอนนี่นะครับ กับเพเบิล ผมจะมา ให้ดูกันเลย คอนนี่ครับ ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ มีหมวกด้วยนะฮะ สี ออกจะเป็นสีม่วงอ่อนนะ เสื้อ เสื้อสีดำพร้อมกับสี สีขาวๆนะ หมวกสีขาวกับสีดำเหมือนกันนะ แล้วก็จะมีตรงนี้นั่นนะครับ นี่ สวยมากเลย หมุนรอบตัวเขาหน่อย ต่อไปมาดู skin ของเพเบิลกันดีกว่า skin ของเพเบิลจะเป็น skin ที่ จะมี <laughs> บอกไม่ถูก เพเบิลก็จะมีกระทะทอดไข่ ทอดไข่ดาวนะ สวยมากเลย แต่คิดว่ามันตลกเกินไป แล้วก็ตรงแก้มนะครับ จะมี รูป วงกลมมีหัวใจอยู่ตรงกลางนะ และสีโทนของเพเบิลก็เปลี่ยนไปนิดหนึ่งนะ สวยมากเลย ผมแนะนำนะ เอาละครับสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน